สวัสดีครับเพื่อนทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ S-MAN Gaming Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามาแบบไวๆเลยครับ เพราะว่าเราเพิ่งจ่ายไปแล้วนะครับ เก้าแสน ทองนะครับ ในการเปลี่ยนมาเป็น Fighter Class โอ้โห บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ผมอยากเล่นมานานมากนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างเบื่อปืนแล้วนะนะครับ แต่ก็ยังรักปืนเหมือนเดิม แต่แค่ขอเปลี่ยนบ้างนะครับ เล่นมาเป็นเดือนแล้วนะครับ อ่ะโอเค วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับว่าเปลี่ยนเป็น Fighter เนี่ยต้องทำอะไร ทำยังไง เล่นยังไง อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันให้หมดทุกด้านเลย นี่นะครับ ผมเปลี่ยนแต่งตัวให้มันเข้ากับการเป็นนักสู้นิดหนึ่งนะ ก็มาถึงเริ่มต้นเลยนะครับ เปลี่ยนอาชีพมาปั๊บเนี่ย เอ่อ ผมจะสังเกตเห็นจุดแดงๆตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดเข้ามาดูนะ นี่นะครับ เราต้องอัปเกรด skill ก่อนนะครับ คือมันเป็น skill พิเศษของ Fighter Class นั่นเองนะครับ คือ skill อื่นๆเนี่ย ปกติเวลาเปลี่ยนอาชีพมันก็จะได้มาเลยนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราต้องมาอัปเกรดก่อนนะครับ ซึ่งนี่นะ ใครบอกว่าจ่ายแค่ เก้าแสน นะ <laughs> ค่าเสียหายบวกไปอีก สามแสนเจ็ดหมื่น เอาไปจัดไปครับ เรียบร้อยฮะ ตอนนี้เราก็ได้ skill ของฝั่งทาง class Fighter มาแล้วนะฮะ นี่นะครับ talent เนี่ยบอกเลยว่าผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปศึกษาก่อน เอาเป็นว่าทุกครั้งที่เวลาเราเปลี่ยนอาชีพมานะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นอาชีพใหม่ที่คุณยังไม่เคยเปลี่ยนเลย คุณก็ต้องมาอัพอะไรแบบนี้นะ เอาละครับ ก็หลังจากที่ศึกษามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกับ skill ของ Fighter Class กันนะครับ ก่อนอื่นเลยผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยทำความเข้าใจว่า Fighter นะครับเป็นคลาสที่มี skill อยู่ทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันนะครับ สาม ส่วนนะฮะ อ่ะ เรามาดูกันก่อนนะครับ ส่วนที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือส่วน skill ของตอนที่เป็นคนนะครับ นี่นะฮะ ส่วน skill ของคนนะครับ ซึ่ง skill ของคนเนี่ยก็จะเป็นหลักๆเลยนะครับ หลักๆเลยคือเป็น combo นะครับเพื่อนๆนะครับ ดูตรงนี้นะด้านล่างตรงนี้นะครับ เขาจะมี combo อยู่ด้วยกัน สี่ ท่านะครับ สี่ ท่านะ ซึ่งเอ่อเดี๋ยวผมจะอธิบายว่ามันจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวตอนเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตัวอย่างของการเตะๆต่อยๆเดี๋ยวมันทำยังไงนะครับนะ ซึ่ง skill ชุดแรกก็คือ skill ที่เป็นคนนะครับ ก็จะเป็น combo นะ แล้วก็จะมี skill ที่เอาไว้พุ่งนะครับ นี่พุ่งไปปั๊บนะครับ ศัตรูก็จะลอยขึ้นด้วยนะครับ ต่อมานะครับ เป็น skill ต่อยออกไปเป็นทางข้างหน้านะครับ เป็นเป็นทางเพลิงข้างหน้านะครับ ก็ทำ damage เป็นแถวนะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ อันนี้เนี่ยเป็น skill ที่ buff ตัวเองเป็นเวลา สิบห้า วินาทีนะครับ เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ เพิ่มความแม่นยำนะครับ แล้วก็เวลาที่เรา เตะๆต่อยๆเป็น combo เนี่ยนะครับเราก็จะได้พลัง รวมร่างเร็วขึ้นด้วยนะครับ โอเคต่อมาครับเพื่อนๆก็คือ skill ของฝั่งหุ่นยนต์นะครับ skill ของฝั่งหุ่นยนต์นะครับส่วนที่สองเนี่ย skill ฝั่งหุ่นยนต์นะครับก็จะมี skill อยู่ที่สี่ skill นะครับคือสี่ skill นี้นะครับ แต่ละ skill นะก็จะมีคุณสมบัติต่างกันนะครับมี skill ที่ทำ damage นะคนส่วนใหญ่ก็ใช้อันนี้เยอะสุดเลยนะครับเพราะว่า cooldown มันเร็วนะครับยี่สิบวิแล้วก็ใช้ได้ต่อนะครับต่อมาเนี่ยเป็น skill เพิ่มโล่ให้กับตัวเองนะครับแล้วก็จะเมื่อโล่ระเบิดก็จะทำ damage นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น skill damage เหมือนกันนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูลอยขึ้นนะครับ และ skill สุดท้ายนะครับ ก็คือ skill ที่ทำให้หุ่นยนต์ปล่อยเลเซอร์ออกมานะครับ ยี่สิบวินาทีนี่นะครับทุกช่วงห้าวินาทีจะปล่อยปืนออกมาก็แสดงว่าต้องยิงยิงได้สี่ครั้งนั่นเองนะครับ นะผมยังไม่เคยลองใช้ skill นี้แต่ว่าเคยโดนแล้วนะครับค่อนข้างแรงเลยนะคือถ้าไม่หนีเนี่ยเจ็บชิบเป่งนะครับคิดสภาพก็เหมือนกับ skill ของปืนนะ skill ยิง cannon นะครับ E cannon particle cannon ของปืนนะ แรงมากนะครับเอ่อไฮไลท์ของ skill หุ่นยนต์ก็คือว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้ skill ไหนเพื่อนๆจะใช้ได้แค่ skill เดียวนะครับสมมุติผมผมเลือกใช้อันนี้นะเขาบอกว่า cooldown ยี่สิบวินะครับผมใช้ skill นี้กดปั๊บทุก skill จะติด cooldown ยี่สิบวินะครับคือผมใช้ได้แค่ skill เดียวผมต้องเลือกนะ แต่ถ้าเกิดผมใช้ skill นี้เพื่อนๆ skill นี้ cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบวินะครับแปลว่าถ้าผมกดใช้ skill นี้ skill อื่นก็จะติด cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบวิเหมือนกันดังนั้นเนี่ยสายหุ่นยนต์นะครับก็คือว่าพอเวลาที่เพื่อนๆจะเลือกว่าให้หุ่นยนต์ใช้ skill ไหนเนี่ยก็ต้องคิดดีๆนะครับว่าจังหวะนั้นมันควรใช้ skill อะไร นะครับแล้วมันก็จะมันก็จะเป็นการทำ damage ที่ต่อยอดไปจาก skill ของคนนะนะครับคือคนก็แรงแล้วนะมาเจอหุ่นยนต์บวก damage เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ อ่ะ ส่วนที่หนึ่งนะครับส่วนที่สองส่วนสุดท้ายนะครับคือส่วนของ skill แปลงร่าง นะครับ skill แปลงร่างซึ่ง skill แปลงร่างก็คือเมื่อตอนที่คนหรือว่าหุ่นยนต์ใช้ skill หรือทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับเราจะสะสมเกจพลังขึ้นไปจากศูนย์นะครับเมื่อไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะแปลงร่างได้นะครับว่าง่ายคือเราจะรวมร่างเข้ากับหุ่นยนต์นะใครคิดไม่ออกก็คือเหมือนเป็นกันดั้มอ่ะแบบเอาคนเข้าไปอยู่ในหุ่นยนต์นะครับ แล้วเราก็จะขับเคลื่อนหุ่นยนต์นี้ต่อสู้ไปเป็นร่างเดียวกันนะครับในหุ่นยนต์ก็จะมี skill อีกนี่โอ้โหมาอีกสี่ skill นะครับแล้ว skill ที่หนึ่งก็จะมี skill ต่อยอดมาอีกนะ skill ที่สองก็มี skill ต่อยอดมาอีกนะ skill ที่สี่ก็มี skill ต่อยอดมาอีกนะคือมันมีอีกรวมแล้วอีกหลาย skill เลยนะครับ skill หุ่นยนต์หลักๆก็จะทำ damage เหมือนกันตอนที่รวมร่างกับหุ่นยนต์เนี่ยผมบอกเลยว่ามันคืออสูรร้ายดีๆนี่เองนะครับ damage คือโคตรแรงนะครับเพื่อนๆแล้วก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะครับ นะก็คือง่ายๆครับตอนที่เรารวมร่างกับหุ่นยนต์เนี่ยเราจะได้เลือดของหุ่นยนต์มานะครับคือถ้าเราโดนโจมตีณเวลานั้นเนี่ยมันจะลดเลือดของหุ่นยนต์ก่อนนะครับพอเลือดหุ่นยนต์หมดเราก็จะกลับคืนร่างของคน แล้วก็จะมีเลือดของเราเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนเป็นหุ่นยนต์เนี่ยก็คือว่าถ้าเราต้องการจะบวก safe safe ก็ได้นะครับ หรือจะบวกแบบล้างผลาญเลยก็ได้ไม่ต้องกลัวตายนะ เพราะว่าตอนตอนเราตายก็คือแค่เราก็ออกจากร่างหุ่นยนต์เฉยๆนะครับ ตัวเราก็ยังอยู่นะ ดังนั้นผมต้องบอกว่า คลาส Fighter นี่ค่อนข้างมีความได้เปรียบในเรื่องความถึกเลยนะครับ เพราะว่าเหมือนมีสองชีวิตอะตอนที่เรารวมร่างหุ่นยนต์ปั๊บเราได้มาอีกหนึ่งชีวิตแบบนั้นเลยนะครับ อ่ะคราวนี้นะครับ ผมขอลงรายละเอียดเรื่องของ skill ยาวนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของสายเลือดนะครับ สายเลือดเนี่ยเขาจะแบ่งค่อนข้างชัดเจนนะ จะมีบาง skill นะครับ นี่บาง skill ที่เหมาะกับการ พี วี พี นะครับ คือเอาไว้สู้กับคนนะครับ และบาง skill นะครับที่เหมาะกับเอาไว้สู้กับ monster นะครับนะผมคิดว่าเขาแบ่งไว้ค่อนข้างชัดเจน ถ้าเพื่อนๆลองมาอ่านเนี่ยผมว่าเข้าใจไม่ยากนะครับนะ หรือใครจะเอ่อกดหยุดหน้าจอไว้แล้วก็ copy build ของผมไปก็ได้นะ ผม build ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ แน่นอนว่าวันนี้ผมเพิ่งลองเป็นวันแรกนะ มันอาจจะยังไม่ perfect นะครับนะเดี๋ยวเราผมจะไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวอาจจะมาทำคลิปอีกรอบนึงเป็นการเจาะลึกนะครับ วันนี้เราแค่มารีวิวเฉยๆนะว่า skill ของ Fighter เป็นยังไงนะครับน้องก็จะมีเซตเอ่อเซตพลังสายเลือดของฝั่ง พี วี อี แล้วก็ฝั่ง พี วี พี นะครับ ในส่วนของสายเลือดชั้นลึกนะครับ ในส่วนของสายเลือดชั้นลึกผมอัพตามนี้เลยนะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นสายที่ทำให้ damage ได้สูงสุดแล้วนะครับ ผมไม่ได้เอา เอช พี นะครับเนาะแล้วก็ผมไม่ได้เอาอะไรที่เพิ่มหุ่นยนต์นะนะครับ ผมรู้สึกว่าเราอยู่กับคนเยอะสุด เราก็จะเพิ่ม damage ไปทางส่วนของคนนะครับ เอาให้เต็ม แล้วก็เพิ่ม damage ส่วนหุ่นยนต์นะครับ ต่อมานะครับ พลังวาจา เช่นเดียวกันนะ พลังวาจาเนี่ยหลักๆ ก็คือตรงนี้มันเหมือนกันนะครับ จะมีต่างกันก็คือตรงนี้นะครับ พลังวาพลังวาจาที่เป็นเอ่อ skill skill ใหญ่นะครับ จะมีอยู่ สอง สาย สายแรกคือสาย buff ตัวเองนะครับ คือพระอินทร์อันนี้นะพระอินทร์นะครับ พระอินทร์จะเป็น buff ตัวเองนะครับ ก็จะเพิ่ม critical นะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะ นี่นะครับ เพิ่ม critical ไป สามพัน กว่าแต้มนะ ซึ่งเยอะมากนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูในระยะเนี่ยได้รับ damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นาน สิบ วินะครับ แล้วก็ศัตรูเหล่านั้นนะก็จะทำ damage ต่อเราลดลง สามเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เมื่อสิ้นสุดพลังสายฟ้าจะเกิด damage ต่ออีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบห้า แต้มนะฮะ อ่ะ ก็เอาเป็นว่าอันนี้เป็น skill สำหรับสายบู๊นะครับ อันนี้สายบู๊นะ สายบู๊ก็จะมาใช้พระอินทร์นะครับ ต่อไปสายถึกนะครับ สายถึกเราจะใช้ชนะผีสำหรับสายถึกนะครับ ก็เพิ่มพลังป้องกันและเอ่อ physical และ magic นะครับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า แต้มนะครับ เพิ่ม damage physical ที่ได้รับลดลงนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โอกาสต้าน crit อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์หลักๆ แล้วเนี่ย skill นี้คือเพิ่มความถึกให้เรานั่นเองนะครับ เพิ่มความถึกให้เรานะนะครับ ก็เลือกเอา สอง สายนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณบู๊หนึ่งหนึ่งเนี่ยผมแนะนำว่าพระอินทร์น่าจะโหดกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปแท้งให้หลายๆคนนะ หรือไปบู๊แบบใน war ที่ต้องเจอคนเยอะๆนะครับ ชนะผีก็น่าสนใจ สำหรับค่าสถานะของ Fighter นะครับ Fighter เนี่ยเขาเป็นการโจมตีแบบกายภาพนะครับ โจมตีกายภาพนะครับ เช่นเดียวกับดาบแล้วก็ปืนนะครับ แล้วที่เหมือนไปกว่านั้นก็คือเขาโจมตีเป็นธาตุไฟนะครับ ดังนั้นเนี่ยถือเป็นคลาสที่เอามาแข่งกับดาบเลยทีเดียวนะครับ ใครที่เบื่อดาบแล้วนะครับ แต่ยังไม่อยากเปลี่ยนสายไปมาก แนะนำลองมาเล่น Fighter ดูนะครับ สำหรับสถานะหลักๆของเขานะครับ เรามาดูกันนะครับ เขาจะเน้นที่กายพลังแล้วก็สังเกตนะครับ กายพลังและสังเกตนะครับ ก็คือว่าง่ายคือเน้นโจมตี เน้นแท้งแล้วก็เน้นเจาะเกราะนะครับ สังเกตเนี่ยมันคือค่าเจาะเกราะนั่นเองนะ แต่ว่าผมเนี่ยเปลี่ยนมาจากปืนนะครับ ผมเลยมีว่องไวถึง เก้าร้อย กว่า ผมก็เลยกลายเป็นสาย cri แทนนะ ดังนั้นก็จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าเล่นสาย cri ได้ไหมผมว่ามันก็ได้นะครับเพื่อนๆนะ มันก็มันก็โอเคแหละนะ หรือว่าคุณจะไปเล่นสังเกตก็ได้นะครับ ค่าสถานะทั่วไปนะครับ ก็เหมือนกับดาบเลยนะ ใครเคยเล่นดาบนะครับ ก็จะเน้นไปที่การโจมตีกายภาพ เน้นไปที่เจาะเกราะป้องกัน critical นะครับ แล้วก็เน้นการพลังโจมตีธาตุไฟนะครับ เหมือนเดิมนะฮะสำหรับคนที่เล่นสายโจมตีระยะใกล้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาบหรือเป็น Fighter เนี่ย ผมแนะนำว่ายังไงคุณก็ต้องใส่ค่าพลังป้องกันนะครับ ถ้าคุณถอดค่าพลังป้องกันออกเนี่ย คุณจะเป็นเหมือนเอ่อทหารมดนะครับ ที่มีแต่ความกล้านะ แต่ว่าเข้าไปปุ๊บโดนเหยียบแล้วตายเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเข้าไปสู้ให้ถึงลูกถึงคนเนี่ย ใส่พลังป้องกันเข้าไปด้วยนะครับ โอเค เราไปดูกันดีกว่าครับว่าการโจมตีของคลาส Fighter นั้นเป็นยังไงครับ คือสำหรับคลาส Fighter นะครับเพื่อนๆ ให้เรามองแบบนี้แล้วกันนะว่าปกติเราจะมีปุ่มโจมตีปุ่มนี้ฮะเป็นปุ่มตีธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ว่า Fighter จะมีปุ่มตีธรรมดาสองปุ่มนะ นั่นก็คือปุ่มต่อยและปุ่มเตะนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้ถูกต้องนะครับ มันก็จะเป็น combo แบบที่มันต้องการไอ้แบบที่มันแบบเซตไว้นะครับ จริงๆแล้วมันมีวิธีการจำง่ายมากเลยก็คือต่อยต่อยต่อยนะครับ ต่อยต่อยเตะอ่าเตะเตะต่อย และเตะเตะเตะนี่นะฮะอ่ะโอเคมันก็จะมีแค่นี้นะครับ combo ก็มีสี่ท่านะจริงๆก็จำไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดว่าเล่นเซียนๆผมว่ามันก็น่าจะน่าจะกดได้ไม่ยากนะ ต่อยต่อยนี่นะต่อยต่อยต่อยอ่ะต่อยเตะอ่ะไม่ใช่แล้วมั่วแล้ว <laughs> เตะเตะเตะต่อยเออเตะเตะเตะโอ้สนุกเหลือเกินนะการเล่นตัวนี้นะมันเพลินมากเลยครับเพื่อนๆโอ้ my god ผมอยากจะบอกว่าไปเปลี่ยนกันเถอะนะครับ มันมากมันมากนี่ขนาดต่อยลมยังมันเลยนะครับ <laughs> ถ้าต่อยคนน่าจะมันน่าดู โอเคครับ ไปต่อครับ เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ใน ข้ามเซิร์ฟนะครับ นี่ Days of Liberty นะครับ คือโชคดีที่มันเป็นวันนี้นะ เพราะว่ามันไม่ต้องมานั่ง เอ่อ เก็บหินกันนะ เรามาไฟกันอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะดุเดือดขนาดไหน ให้ผมเดาเนี่ย เราก็จะเจอคลาส fighter ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เปลี่ยนนะครับ สิ่งแรกที่พวกเรานึกถึงนะเป็นนักสู้ก็ต้องมาสู้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เจอ fighter กันค่อนข้างเยอะแหละนะ ให้ผมเดา แต่คลาสอื่นก็น่าจะมีนะ นะครับ เอามาดูกันดีกว่าว่า มันจะดูเดือดขนาดไหน ก็จบไปแล้วนะครับกับรีวิวฉบับรวบรัดของ Fighter Class นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่าคลาสนี้เนี่ยมีความสนุกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มีอะไรให้ทำมากมายในตัวนี้นะ ไม่ว่าจะเป็น skill ที่มีถึง สาม รูปแบบนะครับ แล้วก็วิธีการทำ combo ทำให้เราเล่นแล้วไม่เบื่อนะครับ และที่สำคัญเลยเนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะทั้งในเรื่องของความคล่องตัวนะครับ เรื่องของพลังทำลายสูงนะครับ แล้วก็ความอึดนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่กำลังมองหาตัวละครที่จะเปลี่ยนอาชีพของคุณนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสไตล์การเล่นของคุณ เปลี่ยนเอ่ออะไรอย่างบรรยากาศในการเล่นของคุณนะครับ ลองมาเป็น fighter ดูนะ ผมบอกเลยว่าติดใจแน่นอนนะครับอ่ะสำหรับใครที่มีไอเดียหรือมีคอมเมนต์อะไรนะครับ แน่นอนครับ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วผมจะมาติดตามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ เอ่อใครที่มีข้อมูลที่อยากจะเพิ่มเติมนะครับ ก็รบกวนบอกด้วยนะฮะชี้แนะด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรวบรวมมาเพิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปวิดีโอเจาะลึกอาชีพ fighter กันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะฮะใครที่กำลังลังเลอยู่แล้วก็ผมบอกเลยครับว่าคุ้มมากๆนะครับ นี่ไม่ได้เชียร์นะฮะไม่ได้รับจ้างมาด้วยนะ เอาเป็นว่าไปลองดูแล้วกันนะ แล้วคุณจะติดใจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ